สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่วัดนะคะที่ Busan วัดที่นี่สวยมากอยู่ริมน้ำด้วยริมทะเล มีตรงนี้มีอะไรน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งคือ เป็นรูปปั้นเณรน้อยก็นั่งเรียนนะคะ น่ารักมากเลย มีตัวหนึ่งน่ารักมาก
이봐.
ก็น่ารัก ตัวนี้เด่นที่สุดเลย เห็นไหม เห็นตูด
귀여워.
น่ารักมากเลย วัดที่นี่สวยมาก มีริมอยู่ริมทะเลนะคะ ริมทะเลมาก สวยมากที่นี่สวยมากน้ำใสแจ๋วเลย ไว้เจอกันที่ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย